สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้เป็กครับอยู่กับน้องน้ำหนึ่งที่ไหนครับวันนี้
สวัสดีค่ะ อยู่แถวสุวินทวงศ์46 ค่ะ สาขาที่เปิดใหม่ของเพชรยนต์ค่ะพี่เป๊กจ๋า
วันนี้เราจะพามาดูรถเข้าใหม่ล็อตแรกครับวางอยู่ตรงนี้ประมาณ30คันน้ำหนึ่ง
ครับผม ค่ะ นี่เป็นล็อตแรกที่เข้ามาสุวินทวงศ์เลยนะคะ ก็มีหลายคันด้วยกันนะดูคล้ากันไปไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ4ประตูแคปนะคะ รถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะแฮชแบ็ก5ประตู นี่มีให้หลายเลย
ราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาท
โอ้ราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาท
ใช่แล้วก็มี Vios ราคาประมาณ269ก็มีนะครับมีไมค์ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะยาริสเข้าใหม่ครับสีขาว3คันเรียง
ค่ะ จ้ะ
รวมถึงมี New Altis ราคาประหยัดไมล์น้อยด้วย
ค่ะ
น้ำหนึ่งขอพาดูคันแรกราคาถูกเลยได้ไหม
จ้ะ นี่เลยใช่ไหมั
ค นนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
มิตซูบิชิมิราจนะคะ
แสนนิดๆอ่ะน้ำหนึ่ง
แสนนิดๆแสนเท่าไหร่เอ่ยพี่เป๊ก
119,000ป่ะน้ำหนึ่งลองเปิดดู นะ
มิตซูบิชิมิราจนะคะ ตัวนี้นะเป็นรถเข้าใหม่ใครที่แบบว่ามองหารถเก๋งเล็กประหยัด
ปีประมาณ 12
นะคะ
เดี๋ยวผมช่วยเปิดดูก็ได้น้ำหนึ่งมาใครหาอยู่นะครับรีบมาจัดนะรถสวยไมล์น้อยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยน้ำหนึ่ง
ได้ ค่ะ ใช่ประหยัดน้ำมันได้เป็นสีบรอนซ์เงินอันนี้ทะเบียน 2กไก่ยยักษ์ 6044
มิลาด ผมเจอแล้วน้ำหนึ่งปี13น้ำหนึ่ง
จ้า
119,000เองมาอยู่208,000
119,000ยังไม่ถึง 120,000
โคตรถูก ไม่ต้องผ่อนนะซื้อสดไปเถอะนะครับเดี๋ยวดูพิเศษให้ใครซื้อสดทักเข้ามาหาเป็กหรือน้ำหนึ่งได้นะครับ
ค่ะคันนี้
แสนกว่าบาท110,000มาไปดูข้างในกันไหม
นะหนูรู้สึกว่าเขาโหล้อแม็กมาเท่เลย
น้ำหนึ่งเปิดล็อกให้พี่หน่อย
มาเดี๋ยวหนูเปิดให้
นะครับใครหานะรถเป็นแฮชแบ็กครับสภาพดี เฮ้ยเบาะยังสภาพดีอยู่เลย
กุญแจนี่เป็นรีโมทด้วยนะเนี่ยกุญแจเป็นรีโมท
110,000 ใช่ 119,000
ค่ะ
ทักมาได้นะครับ ราคาประหยัดปี13น้ำหนึ่ง
จ้ะ
นี่
119,000 ปี 2013
เบาะสภาพดีมากนะ หาอยู่มาจัดได้น้ำหนึ่งเราดูคันที่2กันดีกว่า
ค่ะ คันไหนดี
นี่ Altis ปี19
ตัวนี้
e-Sport Option ครับไมล์แค่ 80,000 น้ำหนึ่ง หาอยู่รีบมาจัดนะแล้ว
นี่ เดี๋ยวหนูดูให้
โปรโมชั่นเรายังอยู่เนาะสำหรับรับประกันเครื่องเกียร์2ปี
คันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่เป๊ก
459
459
ไมล์ 85,000 ปี19นะใครหาอยู่มาจัดนะครับ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ล้อแม็ก17แล้วก็กล้องถอยจอ
สภาพสวยเลย
touch screen ให้ครบแล้วคันนี้เบาะเขาถอดไปหนุนอยู่นะ
ค่ะ
ราคาดีน้ำหนึ่งผ่อนอยู่ประมาณ 7,700 7,800 อะประมาณเนี้ย
ค่ะ
ฟรีดาวได้
สนใจทักมาได้เลย
นะครับ ลมแรงเนาะสาขานี้นะครับ
ใช่
อันนี้เป็นล็อตแรกของสุวินทวงศ์นะน้ำหนึ่งน่าจะยังไม่ตื่นนะวันนี้ยังไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่
ค่ะ เมื่อกี้เมื่อตอนเช้าเขามีตรวจสุขภาพไงกำลังแบบไอ้นี่อยู่เลยนะคะ
สตันนิดนึง เจ็บแขนนะครับ
เจ็บแขน
โดนเจาะเลือดมานะครับอ่ะ
อ่ะมาดูอีกคันหนึ่งดีกว่าพี่จ๋า
น้ำหนึ่งดูเลยอันนี้พี่ไม่ได้ดูชีต
ตัวนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะเราก็มีเข้ามาเป็นรถเข้าใหม่พี่เป๊กหนูจะบอกว่าชีทหนูมีปัญหายังไงไม่รู้
ครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้
หนูขอดูชีทพี่เป๊กหน่อยได้ไหม
ได้
มา เดี๋ยวหนูดูให้แบบว่องไว
แป๊บหนึ่งนะ
ใครสนใจนะคะ
ยาริสอ่ะน้ำหนึ่ง
อ่ะอันนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะนี่ยาริสเข้าใหม่ทะเบียน 9509 ปี 23 ไมล์ 14,000 พี่เป๊ก
โอ้ไม่น้อยจังเป็นรุ่น Smart ปะ
489,000 เป็นตัว Smart ใช่เป็นตัวกลางตัวนี้
Smart นี่ฟังก์ชันครบแล้วครับมีกล้องถอยเบาะหนังจอ touch screen นะจอจะเชิดๆใหญ่ๆแบบนี้เลย
ค่ะ
ตัว Smart ไมล์
นี่
13,000 ครับ
ค่ะ
489ผ่อนอยู่ 8,500 น้ำหนึ่ง
ไมล์ 14,000 ไมล์ 14,000
ไมล์ 14,000 ไมล์ 14,000อ่ะ
ได้เบาะหนังนะคะแล้วก็ตัวนี้เบาะตรงนี้สามารถพับแยกพับอิสระได้นะคะซ้ายขวาค่ะ
ครับ ทุกคันน้ำหนึ่งเรามีตรวจรถให้215จุดออกเอกสารการันตีให้
สนใจ ค่ะ ใช่
และขอรถไม่เกิน10ปีครับฟรีรับประกันเครื่องเกียร์2ปีถึงสิ้นเดือนนี้ น้ำหนึ่ง
ต่อไปมาดูอีกคันหนึ่ง
ราคาเท่ากันเลย ราคาเท่ากับคันข้างๆเลย 489แต่คันนี้ได้เป็นปี20ครับ
489
New Altis
ค่ะ
1.6G น้ำหนึ่งไมล์อยู่
ค่ะ
95,000 สีเทาฟ้าหายาก
เอาติด
ฟรีดาวผ่อนอยู่ 8,500 ครับ 489,000
โอ้489,000 นะคะตัวนี้
ได้ไหมหลักหมื่น
สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กลางๆเองนะคะ
ใช่ผ่อน 8,500 นะครับกุญแจสำรอง2ดอกครบเลยนี่ให้ดู กุญแจวางอยู่2ดอกคันนี้ผมรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะ
ค่ะ
กระจกเดิมโครงสร้างเดิมรถสวยครับมันจัดได้นะไมล์แค่ 95,000 489ฟรีดาวผ่อน
ค่ะ อ่ะ
8,500 นี่ตัวท็อปเลยไฮบริดพรีเมียม
มาดูแคมรี่คันนี้บ้างดีกว่า หนูดูให้หนูต้องดูหนูจำราคาไม่ได้
สีพิเศษครับน้ำหนึ่งเคยจองมานะสีนี้
อ๋อมันจะออกแบบว่าเหลือบๆหน่อยใช่ไหม
สี ดำม่วง ดำเหลือบม่วง
ตัวนี้นะคะทะเบียน 3476เดี๋ยวหนูดูคันนี้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมปี 19 ไมล์แสนกับอีก 4,000 โล 899,000
899ผ่อน 15,000 ครับสีดำเหลือบม่วงนะ
ค่ะ
สำหรับสีนี้เป็นสีพิเศษครับเขาเรียกว่าดำ burning black อะถ้าชื่อภาษาอังกฤษเขาว่าดำ burning black ภายในเขาจะจับคู่กับเฉดสีดำตัดกับครีมแบบนี้นะ
ค่ะ
นี่แต่ถ้าเป็นสีดำปกติน้ำหนึ่งภายในจะเป็นสีดำด้วยอันนี้เป็นครีม
เป็นเบาะหนังสีครีม รุ่นปี 19 ตัวนี้คือเป็นตัวท็อปสุดนะพี่เป๊กเนาะ เพราะว่าเขามีเนี่ยไอตัว
ใช่ แอร์เป่าลมหลังคู่หน้านะครับ
เป่าลมหลังด้านหลังนี่ คือ
Adaptive Cruise Control แจ้งเตือนออกนอกเลน
ค่ะมาครบ
นะ
ลำโพง JBL
ใช่
ตัวนี้ก็เป็น Three Zone
ใช่ครับ
แยกอิสระนะคะแอร์อิสระซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง
ครับแล้วก็มี navi นะครับในส่วนของซันรูฟก็มี นะแล้วตัวจุดสำคัญเลยของตัวท็อปคืออะไรตัว control นี่
ด้านหลัง นี
เปิดให้ดูนี่จะมีตัวจอ
่
touch screen ตรงนี้นะครับ control ปรับเบาะปรับไฟฟ้าได้
ใช่ สะดวกสบายนะคะ เปิดม่านด้านหลังได้ปรับเสียงเพลงได้ไม่ต้องเอื้อมไปด้านหน้านะคะ แย่งกับคนด้านหน้า
และเป็นรุ่นเดียวที่เบาะปรับไฟฟ้าข้างหลัง
แล้วก็เบาะตรงนี้นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ เบาะด้านหลังปรับไฟฟ้าได้นี่ ก็คือเหมือนรุ่นนี้เขาให้แบบว่าความสะดวกสบายกับผู้โดยสารด้านหลัง
ใช่ นะให้ดูนะนี่คือแรกรับเข้าใหม่สภาพดีนะไม่มีบุบนะครับรถสวยเลยสนใจมาจัดได้
ค่ะ
ไปน้ำหนึ่งมาไถมาที่ข้างหลังกันดีกว่ายาริส3คันเรียงเลย
มาดู ยาริสต่อไป ตัวนี้นะคะ ทะเบียนเดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนนะตัวนี้ 4655 ใช่ไหม คันนี้จะเป็น 1.2 Smart ปี 24 ไมล์
499
26,000 โล 489,000 เท่ากับคันสีเทานั้นเลย
489 โอ้แต่นี้มันได้24อันนั้นได้23
23 แต่ว่าไมล์ตัวนี้เยอะกว่านิดนึง
นิดเดียวไม่เท่าไหร่นะ
ไมล์ 20,000 โล
เฮ้ยอันนี้คุ้มนะผมว่า489อ่ะแต่คุณได้ไมล์20,000 และคุณได้เป็นตัว
อันนั้นไมล์ 14,000เราก็มาค้าๆกันก็อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจ
smart นะ
ตัวนี้ปี
ครับ
24 ไมล์
นี่
20,000 โล
ยังไม่แกะเลยหนึ่งโคตรใหม่
ใช่
นะแล้วก็ตัว smart นะครับถ้าเป็นสีขาวจะได้เป็นขาวมุกนะ แต่ถ้าเป็นสปอร์ตเป็นขาวปกตินี่เบาะนี่สวยเลย
ค่ะอันนี้ตัวสมาร์ทเป็นขาวมุก
นะครับไม่น้อยครับรถสวยเลย
ปี 24 ได้กุญแจ2ดอกเหมือนกันพี่เป๊กนี่
นี่ ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะเก็บไว้ดอกหนึ่ง
กุญแจ 2 ดอกนะครับแล้วก็คุณดูนะสีมันจะเป็นสีขาวมุกครับสำหรับตัว smart
ใช
ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนไปกรุงเทพให้ครับสนใจมาจัดได้เลยการันตีว่าไม่ผิดหวัง
่ ค่ะ มาดูอีกหนึ่งคันไหมพี่เป๊กจ๋า
ไปไวๆเนาะไปไวๆนะจอดเนี่ย30กว่าคันนะครับขอไปไวๆนิดนึง
ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตปี 22 ไมล์ 39,000 โล 419,000
ผ่อน7,300
ตัวนี้ได้แบบว่าโหเขาได้ชุดแต่งมาเลยนะ นี่ ถ้าใครชอบรถที่แบบมีการตกแต่งนิดนึงนะ ตัวนี้
เนาะ
ได้เลย
มันเหมือนเป็นขาวตัดดำเลยอันนี้เป็นตัวสปอร์ตเนาะ
มา ใช
ปี่เท่าไหร่นะ21
ปี 22
22นะเก่ากว่า1ปี
419,000
ผ่อน7,300นะครับสนใจมาจัดได้แล้วประกันเครื่องเกียร์ให้2ปี
ไปเร็วๆ มาดูอีกหนึ่งคันตัวนี้ เป็นลำปาง 1.2 สปอร์ต ปี 22.23 ไมล์ 25,000 โล 419,000 เหมือนกัน
มีทั้งเหนือจดใต้เลยหนึ่ง
ยะลา
ใครอยากได้รถเหนือจดใต้นะครับมาจัด2คันนี้รุ่นเดียวกันนะ
ไปเหนือ แต่ตัวนี้มีชุดแต่งมาแต่ตัวนี้ไม่มีมานะคะราคาเท่ากัน
มีสเกิร์ตกับไม่มี ราคาเท่ากันนะครับ 419เองปี22.23นะครับ
จ้ะ
คันนี้ราคาถูกน้ำหนึ่ง
มาดู คันนี้เท่าไหร่ ทะเบียนสวยจังแต่เป็นระยอง
779ครับได้ปี21 2.5G ตัวท็อปเบนซิน
อ๋อ 779,000โอเค สนใจก็ทักมา
ตัวท็อปเบนซินมีข้อดียังไงน้ำหนึ่งฟังพี่มาบ่อยแล้ว
ตัวท็อปเบนซิน เกียร์
เกียร์8 speed แม็ก
มีเกียร์8 speed ใช่ค่ะ
18 มีซันรูฟมี paddle shift เหมาะกับ
อ๋อ
เจ้าของรถนะที่เน้นขับเองเพราะอะไร มัน change เกียร์ได้ครับผ่านพวงมาลัยขับสนุกครับได้เครื่อง 1,800 ไอ้ได้เครื่อง 2ได้เครื่อง2เครื่อง2,500เอ้ามาเอาติดแล้ว
น้องถ่ายคลิปอยู่ 2,500 แต่เครื่อง1,800ซะแล้วพี่เป๊ก
779คันนี้บอกราคาผ่อน 13,000รับประกันเครื่องเกียร์ให้2ปีนะครับสนใจทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ส่วนคันนี้เป็น
ดูราคาหน่อย
Toyota Vios นี่ที่พี่เป๊กบอกใช่ไหม
ครับ 269ป่ะลองเช็คหน่อย
269,000หรอหนูดูก่อนเพราะว่า
มันมีหลายคันน่ะ มันเริ่มต้น269
4078เดี๋ยวหนูดูให้ คันนี้
อยู่ล่างๆเลย
เป็นตัว 1.5J ปี 18 อันนี้289
289นะแต่ว่าที่ถ้าต่ำสุดเรามี269ด้วย
269 ไมล์จะอยู่ประมาณ 200,000 อันนี้ไมล์160,000
200,000 ไม้160,000นะแล้วก็มีไม้70,000อยู่299
ใช่ค่ะ น่าจะชงอยู่นู่นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะกระบะกันบ้าง
มาดูรถกระบะนะคะอันนี้คือเขาแต่งแม็กมาแบบว่าดูเท่เลยนะคะ
4ประตูไม่รู้เกียร์อะไร
ตัวนี้เป็น4ประตูเราดูด้านในกันดีกว่าพี่เป๊กพาดูด้านในก่อนได้กุญแจ2ดอกด้วยนะคันนี้
นี่มี
นี่
จอให้คุณแล้วนะเบาะหนังแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้หนูดูทะเบียนแป๊บหนึ่ง
เกียร์ออโต้นะ
คันนี้9799โอ้โหทะเบียนสวยจัง ทะเบียน9799พี่จ๋าตัวนี้เป็นตัว4ประตู 2.4 มิตรเป็นตัวกลางปี 20.22 เลยนะ20ข้ามไป22เลย
ไม่เท่าไหร่
ไมล์ 143,000 โลพี่เป๊กตัวนี้ 559,000
559ครับก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 9,000 9,000 9,200ไม่เกินนี้นะครับ
ผ่อนอยู่ 9,000
สนใจมาจัดได้นะสำหรับคันนี้ไปน้ำหนึ่งคันข้างๆอีกนิดนึงนี่ อีซูซุป่ะ
โอ้ข้ามไปอีซูซุเลย
เกียร์ออโต้
ข้ามไปอีซูซุเลย
อีซูซุเกียร์ออโต้เป็นตัว cab นะครับยกสูงออโต้
เดี๋ยวหนูดูข้อมูลตรงนี้ให้เพราะว่าบางคันราคาก็ยังไม่มาเนาะแล้วก็ดูแบบสดๆตรงนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะคะพี่จ๋า
1833
1833 คันนี้เป็นตัว Highlander Cab 1.9 Z Prestige นะคะเป็นปี 2019 ออโต้ไมล์ 72,000 โล
ไม่ 72,000นะครับ
ปี 19 ไมล์ 72,000 449,000 449,000 นะพี่เป๊ก
ถูกนะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับไม่น้อยน้ำหนึ่งนี่ขวัญใจมหาชนเลย
มาดูกันต่ออุ้ยตัวนี้เป็นตัว
ขวัญใจมหาชน
Nissan Navara Black Edition เข้ามาแล้วนะจะบอกว่าสีเนี้ยครั้งแรกหนูเห็นนะมันสีแปลกนะแต่ขายดีมาก
ขายดีนะสีแดง
แล้วก็ช่วงล่างอ่ะเขาดีนะ Navara
เกียร์ธรรมดา
ใครที่แบบหารถเอาไว้ใช้งานพี่จ๋าตัวนี้เป็นตัว4ประตูด้วย4ประตูคันนี้เป็น 2.5e เกียร์ธรรมดา 19.21 กระโดดไป 21 เลยไมล์อยู่ที่ 69,000 โลคันนี้ 439,000
439นะครับคุณได้กระบะ4ประตูยกสูงนะแล้วฟังก์ชันมันเยอะด้วยนะสำหรับตัวนี้
439,000โอ้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เองอะพี่
อันนี้ใครเอามาจอดแถวนี้เนี่ย
ตัวนี้แคมรี่เข้าใหม่อีกหนึ่งคันสีดำ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ นะ
เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
สีดำ
แล้วหนูดูให้
7402
พี่คิดว่าราคาเท่าไหร่เท่ากับคันเมื่อกี้ไหม
ไม่แน่ใจเลย อันนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะ
คันนี้มาใหม่เลย อยู่ล่างสุดเลย 2.0G ปี 20 ไมล์แสนกับอีก 9,000 โล 719,000
719นะครับปี20ไมล์แสนกับอีก 9,000ก็ผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่แสนนิดๆนั่นแหละ
12,000 พอดีนะฟรีดาวผ่อน 12,000 ครับ
719,000 ใช่
น้ำหนึ่งคันนี้ไฮบริดพรีเมียม
ว้าวอันนี้ต้องเป็นโห นี่คือล้อแบบว่า
ปี 22เลยอ่ะ
ดูทรงสปอร์ตเลยอ่ะ พี่ต้องพี่เป๊กแล้วแหละ พี่เป๊กรู้ไหมเอ่ย ตัวนี้ระยอง
ไฮบริดพรีเมียมครับปี 2022 ไมล์
ว้าว
95,000 นะฟังก์ชันก็จะมี blind spot แล้ว cruise control ล้อแม็ก
อันนี้เป็นไฮบริดพรีเมียมใช่ไหม
พรีเมียมแต่ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะถ้าท็อปสุดปี 2 จะเป็น Premium Safety
อ๋อ
อันนี้ราคาอยู่659ครับผ่อน 11,000 นะ
ใช่
659,000
อ่ะ มาดู Vios
วีออสดีกว่า
คันนี้หรือเปล่าที่ราคาถูกสุดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจใน3คันเนี่ยมีอยู่คันหนึ่งอ่ะที่มัน269อ่ะปี18
อ่ะ แล้วหนูดูให้ Vios คันนี้เป็นตัว 1.5 มิตร อันนี้ 19.20 ไมล์140,000อันนี้ 369
อันนี้
360,000 369,000เป็นตัวมิด
26อ๋ออันนี้เป็นตัวมิดไง มิดจะมีกล้องถอยจอทัชสกรีนให้นะครับ
เบาะหนัง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้า
มาดูคันนี้เลยดีกว่า
ล้อแม็ก อ่ะ ถ้าเป็นคันนี้
อันนี้ตัว J ดูพี่ดูไฟแล้ว
6548 6548 ตัวนี้ 1.5J ตัวนี้ปี 18 อันนี้ไมล์140,000อันนี้ 289,000
ก็ต้องไอเนี่ยแหละ
คันนี้เป็นตัว J เหมือนกัน 1.5J ปี 18 อันนี้ 299 อันนี้ไมล์110,000โล
อ๋อโอเคงั้นไม้นะเขาน่าจะปรับสภาพอยู่ข้างหลัง
แสดงว่า 269 น่าจะอยู่ตรงนู้นนู่นป้าดัน
โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับใครสนใจรถมือสองรุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาได้นะใครอยากดูราคาแสนกว่าบาทผมมีแล้วนะมิลาดปี13ด้วยปีไม่เก่านะ
ค่ะ 119,000 บาท
ใช่ไม่ต้องผ่อนหรอกคุณซื้อสดเลยนะครับแล้วก็อยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะทั้งรถกระบะรถ
ใช่ค่ะ
Vios นะ Vios ผมย้ำนะตัว J นะครับปี18แบบนี้ผมมีไมล์ประมาณ 200,000 น่ะแต่ราคามันแค่269หนึ่ง เขารู้สึกเข้ามา 2คันนะไอ้ 269
269,000 คือหนูว่าไอ้ไม้200,000สภาพสวยนะ
สภาพสวยนะครับ
สภาพสวยเลยแหละ แค่ล้างทำความสะอาดเก็บงานเล็กน้อยพี่จ๋าคนที่ไม่ซีเรียสเล็กใหม่
ถ้าไมล์น้อยๆก็จะมีไมล์ 70,000 ราคา299ปี18นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาได้น้ำหนึ่งมีอะไรบอกคุณลูกค้าไหม
ก็ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในเดือนนี้นะคะ พี่จ๋าดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.10 แต่ขอปีรถปีใหม่หน่อย แต่ถ้าปีกลางๆนะคะ ก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.69 ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ ผ่อน 84 งวด 3.89 3.99 แล้วก็ได้ประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย 2ปีนะคะ
ครับ
สนใจก็ทักเข้ามา
นะเป็นไงบ้างครับใครชอบบ้างอันนี้ล็อตแรกนะเข้ามาเกือบ30คันนะครับจริงมีข้างหลังอีกนะที่ยังถ่ายไม่ครบอันนี้เป็นล็อตแรกครับที่เข้ามาใหม่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ครับสนใจทักเข้ามาได้เราอยู่ติดถนนใหญ่
ใช่ ได้ค่ะ ใช่
สุวินทวงศ์46นะครับ จะเข้ามาร้านทักหาเป็กทักหาน้ำหนึ่งก่อนทางเบอร์ติดต่อด้านล่าง สัญญาจะออกไปต้อนรับไปดูแลด้วยตัวเองนะวันนี้ประมาณนี้
ใช่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กนะคะขอตัวลาไปก่อนพี่ขาเสียงเริ่มดังแล้วเขาไล่แล้วเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ